ตอนในหนึ่งปีข้างหน้าชีวิตเราจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Rada Tarot เจ็ดสิบแปด นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมนะคะ ปี สองพันยี่สิบ แล้ววันนี้เราจะมาดูดวง PickAcard episode ที่ สี่สิบห้า กันนะคะ ใน topic ในหนึ่งปีข้างหน้านี้ ชีวิตเราจะเป็นยังไง คนโสดจะมีแฟนยังนะหรือว่ายังนั่งคานเหมือนเดิม การงานเราล่ะจะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่าปีหน้าจะได้เป็นผู้จัดการเป็น manager หรือเปล่า จะร่ำจะรวยดีกว่านี้ไหม ฐานะจะดีขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะ ใน อี พี นี้ค่ะ และวันนี้ไพ่ Tarot ที่ระดาจะดูดวงให้กับทุกคนนะคะ ก็มีเริ่มจาก The Rider Waite Tarot Deck แบบ Miniature แบบ mini mini นะคะ ตามมาค่ะ Tarot of the New Vision นะคะ เป็นไพ่ Rider Waite เช่นกันเพียงแต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของภาพ Rider Waite Original นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกัน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ After Tarot ค่ะ ซึ่งทั้งสาม deck นี้ระดาจะดูดวงให้กับทุกคนเลย ทุกกอง ทุกตัวเลือกนะคะ โอเค สำหรับตัว Choice ที่ระดาจะดูดวงให้กับพวกคุณวันนี้นะคะ เกี่ยวกับคุณพี่ Doraemon เพราะฉะนั้นตัว Choice ในวันนี้ episode ที่ สี่สิบห้า ก็มีอยู่ทั้งหมด ห้า Choice นะคะ แต่แดนโอเค วันนี้ระดามีอยู่ ห้า Choice ค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง ตัวเลือกที่หนึ่ง ประตูทุกหนแห่ง Choice ที่สอง Time Machine Choice ที่สาม ผ้าคลุมกาลเวลา Choice ที่สี่ ขนมปังช่วยจำ และสุดท้ายค่ะ แต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ผ้าคลุมล่องหนนะคะ ให้คุณได้เลือกมาหนึ่ง choice เท่านั้นนะคะ อธิษฐานในใจว่าในหนึ่งปีข้างหน้าเนี้ย หรือในสิบสองเดือนข้างหน้าเนี้ย ชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้าง อธิษฐานในใจนะคะ เราเลือกมาหนึ่ง choice โอเคค่ะ เริ่ม โอเค เราจะมาเริ่มดูดวงกันแล้วนะคะทุกคน คราวนี้เปิดตัวมาเป็นประตูทุกหนแห่งเนาะ ระดาขอคนที่เลือกคนเลือกของวิเศษ Doraemon ประตูทุกหนแห่งนะคะ ดูซิว่าในหนึ่งปีข้างหน้าของคนกองเนี้ยจะเป็นอย่างไร ขอระดาสับไพ่ก่อนนะคะ ในหนึ่งปีข้างหน้านี้คนกองนี้จะเป็นยังไงนะ กองเล็กเนี่ยค่อนข้างจะสับยากนะคะ สังเกตไหมมันเล็ก และมือระดาก็ใหญ่ใบที่หนึ่งตามมา ตามด้วยเด็กที่สองนะคะ เราจะดูให้กับทุกกองเลย เด็กละหนึ่งใบค่ะ ต่อหนึ่งกองนะคะ ในหนึ่งปีข้างหน้านี้ จะเป็นยังไงบ้าง ขอให้ไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำด้วยเถิด แม้ว่าเราจะดูแบบขำๆ แต่เราก็มีความจริงจังในการทำนายนะคะ สุดท้ายค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ ลุ้นอยู่ใช่ไหมนะคะคนกองแรก โอเค เล็กกลางใหญ่ตามไซส์ของไพ่นะคะ เรามาดูใบแรกกันค่ะ ว้าว เด็กอ่าเปิดมาใบแรกนะคะคนกองแรกเนี่ย ในหนึ่งปีข้างหน้าคุณระวังมีเจ้ากรรมนายเวร มีคนที่คิดร้าย ปีหน้าเนี้ยคุณอาจจะมีเรื่องผิดใจกับใครบางคนแล้วเกิดการบล็อก เกิดขึ้น มีใครบางคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะสำหรับคนที่แบบว่า มีโรคมีโรคประจำตัวก็ยังรักษาไม่หายยังวนวนวนเวียนหรือถ้าเกิดคุณมีคนรักเก่าก็ยังตัดใจไม่ได้ เลิกก็เลิกไม่ได้เพราะคุณกับเขายังมีเวร กรรมซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ในหนึ่งปีข้างหน้าของคนกองนี้เปิดมาใบแรกแปดดาบ จะมีเรื่องไม่สบายใจมืดแปดด้าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใบต่อมาจะเกิดเรื่องดีๆบ้างหรือเปล่า อ่าหนึ่งเหรียญนะคะแม้ว่าคุณจะมีเรื่องไม่สบายใจมีคนคิดร้าย หาทางออกไม่เจอมืดแปดด้านนะคะแต่ยังไงก็ตามคุณก็ยังมีลาภลอยมีโชคลาภเข้ามาให้คุณรู้สึกว่าชื่นใจมาบ้างนะคะ และไปสุดท้ายบทสรุปนะคะ โอเค ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอเจอเจ้ากรรมนายเวรมาตามราวีนะคะแต่คุณก็มีลาภลอยเข้ามาบ้างและตัวสุดบทสรุปสุดท้ายเนี่ยคุณก็มีผู้ชายอายุมากกว่าอาจจะเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าเนี้ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือเข้ามาจุนเจือ support สนับสนุนนะคะก็ ความเป็นอยู่กินดีอยู่ดีแต่ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โรคบางอย่างที่เป็นแล้วมันอาจจะกลับมาเป็นอีกวนๆเวียนๆนะคะส่วนความรักตอนแรกที่ว่าตัดใจไม่ได้เนี่ยแต่พอหลังจากนั้นพอผ่านวันเวลาที่ผ่านไปมันก็ค่อยๆ ค่อยๆ move on นะคะค่อยๆ move on ค่อยๆดีขึ้นนะคะโอเคสำหรับคนที่เลือกกล่องแรกนะคะประตูทุกหนแห่งก็จบลงไป ถัดมานะคะเราจะดูให้คนกองไหนดีเอ่ย โอเคสำหรับคนที่เลือกผ้าคลุมกาลเวลานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนกองนี้ในหนึ่งปีข้างหน้า หรือใน สิบสอง เดือนข้างหน้านี้ หรือใน สามร้อยหกสิบห้า วันข้างหน้านี้นะคะ ตามด้วยเด็ก ตามด้วยเด็กที่สองค่ะ ขออภัยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะกับคนกองนี้ ตามด้วยเด็กที่สามนะคะ After Tarot โอเค โชว์ชัดๆนิดนึงนะคะ ใบแรกสำหรับคนสำหรับคนที่เลือกกองนี้ โอ้ my god สองถ้วยนะคะสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจ มีฟงมีแฟนกับเขาบ้างเสียที หรือถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เลยแบบมีความชัดเจนตกลงกันเป็นแฟนอย่าง อย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนที่แบบว่ารอคนรักเก่าก็มีเกณฑ์ที่ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ อีกด้านหนึ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับว่าเรื่องการงานอะไรเงี้ยคุณอาจจะเจอแบบว่าเจอ partner เจอทีมเวิร์กที่คลิกกันคุยแล้วถูกโฉลกกัน ใบที่สอง The Death The Death เกิดขึ้นมาอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ให้เราให้ดูใบแรกเป็นหลัก ก็อาจจะหมายความว่าตัวคุณน่ะ คุณเคยได้ยินคำว่าตายแล้วเกิดใหม่ไหมคะ มันก็หมายความว่าใครบางคนที่เลิกลากันไปแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่ได้กลับมาคืนดีกัน ใครที่แบบว่าใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าผิดใจกันก็กลับมาคืนดีกัน จูบปากกันคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง ญาติดีกันอีกครั้ง สิ่งที่ผิดใจกันก็ มีการให้อภัยแล้วกลับมาคุยกันใหม่นะคะ เป็นการแบบว่าเลิกดีเปิดเบิกเลิกดีมากในช่วงหนึ่งปีข้างหน้านี้สำหรับคนกองนี้ค่ะ และบทสรุป โอเค ถึงแม้ว่าคนกองนี้เรื่องความรักของคุณอาจจะมีการโดดเด่น แต่สิ่งที่ระวังคือเรื่องการเงินค่ะ ปีหน้าการเงินจะมีเรื่อง การเงินเกิดการขัดสน อาจจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินนะคะ มีเรื่องเสียเงินของหาย สรุปคนที่เลือกกองนี้นะคะ เรื่องความรักโดดเด่น แล้วก็ระวังมีเรื่องอีกด้านหนึ่งคือ คุณจะมีเรื่องเสียเงินเพราะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะ จะมีเรื่องเสียเงินเพราะเรื่องสุขภาพร่างกายตรงนี้ต้องณตอนนี้ในหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าเกิดไพ่บอกว่าคุณจะมีเรื่องเสียเงินเกี่ยวเรื่องสุขภาพร่างกาย เพราะฉะนั้นการดูดวงเป็นการดูแบบว่า guideline ชีวิต เราจะดูว่าในอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไพ่บอกว่าเราจะมีเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายใช่ไหม ณ ตอนนี้เราก็ต้อง take care ดูแลสุขภาพตัวเองไม่ให้ประมาทนะคะ โอเคสำหรับกองนี้ก็จบลงไปนะคะ คนที่เลือกผ้าคลุมกาลเวลา ถัดมานะคะ สำหรับคนที่เลือก ขนมปังช่วยจำ โอเค เรามาดูกัน ว่าในหนึ่งปีข้างหน้าของคนกองนี้จะเป็นอย่างไร ตามด้วยใบที่สองนะคะ และสุดท้ายค่ะ After Tarot เรามาดูนะคะ After Tarot What's going on after this year ใบแรกนะคะ สี่เหรียญ การเงินของคนที่เลือกกองนี้คะยังนิ่งๆ ยังมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะต้องเก็บเอาไว้นะคะไพ่อาจจะเตือนว่าในหนึ่งปีข้างหน้านี้คุณต้องเก็บเงินเอาไว้ เพราะว่าคุณอาจจะแบบ ไม่ว่าจะลงทุนในการลงทุนใดๆ ควรเก็บเงินเอาไว้ดีกว่านะคะ เพราะลงทุนไปมันก็ไม่ได้ผลกำไร ควรที่จะเก็บเงินเอาไว้ การเงินยังนิ่งๆ เหมือนเหมือนเดิม ทรงๆนะคะ ใบที่สองอัศวินถือถ้วย แต่ยังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าการเงินคุณจะนิ่ง ไม่ควรลงทุนใดๆนะคะ แต่ว่าเรื่องความรักคุณจะมีใครบางคนที่เข้ามาหาคุณ คนที่มีแฟนแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้แบบถูกขอแต่งงาน มั่นหมาย จดทะเบียนสมรส คนที่แบบว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาก็เริ่มเอ่ยปากขอคุณเป็นแฟนนะคะ ส่วนคนโสดก็จะมีใครบางคนจะมาสารภาพรักกับคุณ อุ๊ย คือดีอะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาถูกอกถูกใจคุณแน่นอน เพราะว่าเป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ ในสี่อัศวินใน Tarot deck นะคะ มีอัศวินถือถ้วย ถือเหรียญ ถือไม้ และอัศวินถือดาบ แล้วดาให้อัศวินถือถ้วยอ่ะ หล่อที่สุด สุดท้าย The Page of Wands เด็กถือไม้ ก็สำหรับคนที่กอง คนที่เลือกกองขนมปังช่วยจำนะคะ ในหนึ่งปีข้างหน้านี้ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงานนะคะ ถามว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม ก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆ เกี่ยวเรื่องการงาน อาจจะแบบว่าได้ขึ้นเงินเดือนบ้าง มีโบนัสบ้าง กรุบกริบเบาๆ อะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการงานนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องธุรกิจก็แบบว่าค้าขายพอไปได้บ้างอะไรบ้างนะคะ แต่การลงทุนสิ่งใหม่ๆ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ มันยังนิ่งๆอยู่นะคะ แต่ก็แบบว่า ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวก็แบบพอไปได้บ้าง แต่การลงทุนใหญ่ ลงทุนใหญ่ๆ ยังไม่ค่อยเหมาะนะคะ สรุปคนนี้และกองนี้นะคะ ความรักก็มีความโดดเด่น การงานพอไปได้บ้าง แต่การเงินยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ถือว่าโดยรวม โอเค จบลงไปนะคะสำหรับคนที่เลือกกองขนมปังช่วยจำ ถัดมาค่ะสำหรับคนที่เลือกกอง ผ้าคลุมล่องหน เรามาดูกันนะคะว่าคนที่กองนี้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้า ดวงของคนกองนี้จะเป็นอย่างไร เฮ้ย สักครู่นะคะ พอไพ่ขนาดเล็กค่อนข้างสับยากนิดนึง ถ้าการดูดวงส่วนตัวแล้วดาจะ ไม่ค่อยนิยมเลือกไพ่ขนาดมินิเท่าไหร่ เพราะมัน ไม่ถนัดมือจริงๆอะ โอเคถัดมานะคะ The New Vision อยากจะบอกอะไรในหนึ่งปีข้างหน้าของคนกองนี้ อันนี้เป็นทรงขนาดพ็อกเก็ตค่ะ อันเนี้ย เหมาะมืออยู่ ถนัดอยู่ ตามด้วย After Tarot ค่ะ ในหนึ่งปีข้างหน้า ในสิบสองเดือนข้างหน้าของคนกองนี้จะเป็นอย่างไร ช่วยบอกทีเถิด ไพ่ Tarot ใบแรก The Fool คนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ ในหนึ่งปีข้างหน้าช่วงตุลาเนาะ ตุลาคมก็คือเริ่มแบบปลายปีแล้วไง แล้วในปีในปลายปีหน้าดวงคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางต่างประเทศ ไม่แน่นะ โควิดอาจจะจบลงไป แล้วคุณก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางต่างประเทศได้ หรือถ้าเกิดโควิดยังไม่จบ คุณอาจจะได้เดินทางในต่างประเทศนี่แหละ ขึ้นเหนือลงใต้เบาๆนะคะ อีกด้านหนึ่งคุณอาจจะมีการแบบเริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะ มีการริเริ่มในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ลองอ่ะสามเหรียญนะคะ ใน ในหนึ่งปีข้างหน้า คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ มีเงิน มีเงินลาภลอยเข้ามานะคะ อาจคุณอาจจะได้ขายที่ขายบ้าน เป็นนายหน้าได้กำไรเบาๆนะคะ ได้กำไรงามนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งคืออาจจะมีลาภลอยเข้ามาบ้างนะคะ กรุบกริบนะคะ การเงินมีความโดดเด่นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ แบบโอ้ my goodness สามเหรียญ ราชาเหรียญ King of Pentacles คนที่เลือกกองนี้การเงินโดดเด่นมาก คุณจะมีลาภลอยเข้ามา การเงินแบบ ขายอะไรก็ดีไปหมดอ่ะ ขายอะไรก็เฮง ขายอะไรแบบ เป็นเงินเป็นทองอ่ะ โห คนที่เลือกกองนี้แบบ การเงินโดดเด่นมากเลยอ่ะคุณขา พอคุณมีเงินไปทำอะไรล่ะ ไปเที่ยวช้อปปิ้งเบาๆ อะไรอย่างนี้นะคะ สรุปคนที่เลือกกองนี้นะคะ การเงินของคุณนั้น โดดเด่นมาก มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยว โอ้ยชีวิต happy ส่วนความรักนั้นหรอ ยังนิ่งๆอยู่นะสำหรับคนโสดนะ อาจจะมีคน มีคนมาแนะนำมีแม่สื่อแม่ชักมีคนแนะนำให้รู้จักแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวจริงนะคะส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังแบบคุยไปได้เรื่อยๆยังไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะก็คุยขำๆไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยผ่านๆแบบมีอะไรที่แบบให้มันชุ่มชื่นหัวใจอะไรเงี้ยคุยแก้เบื่อแก้เซ็งนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ยังแบบยังก็พอไปได้นะคะแต่สิ่งที่แน่ๆคือคนกองนี้การเงินโดดเด่นมากเลยค่ะแล้วก็มีการท่องเที่ยวนะคะโอเคจบไป กองแรกเราเปิดตัวด้วยประตูทุกหนแห่งใช่ไหมคะคราวนี้เราต้องเราจะปิดท้าย finale เบาๆเราจะต้อง ปิดตัวปิดท้ายจะต้องกลับด้วย Time Machine ค่ะ สำหรับคนที่เลือก Time Machine นะคะ กองสุดท้ายปิดท้ายเบาๆมาดูกันนะคะว่า ไพ่ Tarot อยากจะบอกอะไรคนกองนี้ในสามร้อยหกสิบห้าวันข้างหน้านี้นะคะ ในสิบสองเดือนข้างหน้าคุณจะเกิดอะไรขึ้น ตามด้วย The New Vision นะคะ สุดท้ายค่ะ After Tarot โอเค อันนี้เป็นแบบขนาดมินิ ขนาด Pocket ขนาด standard นะคะ แต่ละดามีขนาด Giant ด้วยนะ ขนาดแบบยักษ์ใหญ่ เอ็กซ์ แอล ว้าว ใบแรกนะคะ The Empress มหาจักรพรรดินี มหาราชินีนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ อยากจะบอกว่า ถ้าใครที่ยังโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้แบบ ได้แบบมีแฟน มีความรักเข้ามาหาคุณอีกครั้ง มีแม่สื่อแนะนำให้คุณได้รู้จักกับใครบางคนนะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้มีความชัดเจนเป็นแฟนกันนะคะ เพราะเขา รักคุณอย่างจริงๆเข้าแล้ว ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานวิวา หรืออีกด้านหนึ่งคือคุณจะมีน้องนะคะ The Empress การถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินก็มีความโดดเด่นกินดีอยู่ดีเบาๆนะคะ ประหนึ่งคุณนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิบถ้วยอีกโอ้โหความรักโดดเด่นมาก บอกเลยคนกองสุดท้ายคุณมีแฟนแน่นอนถ้าสำหรับคนโสดส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะรักกันมากขึ้นแล้วก็ตกลงกันเป็นแฟนอย่างจริงจังนะคะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็รักกันมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมอีกแถมขึ้น step ไปอีกขั้นคือแบบแต่งงานมีน้องนะคะ และสุดท้ายค่ะ สองดาบ ถ้าสองดาบขึ้นมาในหนึ่งปีข้างหน้านี้คุณอาจจะมีการเซ็นสัญญานะคะสองดาบมีไพ่ขัดขัดกันก็จริง คือถ้าเป็นตีความหมายอื่นคือการเซ็นสัญญาคือคนสองคนทำ ธุรกิจผลประโยชน์อะไรสักอย่างร่วมกันมันต้องมีเซ็นสัญญานะคะการเซ็นสัญญาแล้วก็อาจจะมีการแบบ คนคนโสดอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการจดทะเบียนสมรสก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ในหนึ่งปีข้างหน้านี้ถึงแม้ความรักอาจ มีความสมหวังมีความโดดเด่นก็จริงแต่บางครั้งอาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างเออแบบพูดมีงอนกันบ้างนะคะแต่โดยรวมก็ยังรักกันดีอยู่มีขัดกันบ้างอะไรบ้างคำแนะนำก็คือถ้าอะไรที่เรายอมได้ก็ยอมยอมไปหยวนหยวนไปนะคะเพื่อความรักของเราให้มันฟลอร์มีความลื่นไหลนะคะโอเคสำหรับคนที่เลือกกอง Time Machine กองสุดท้ายนะคะความรักของคุณมีความโดดเด่นค่ะ โอเคจบลงไปนะคะสำหรับ PickAcard episode ที่ สี่สิบห้า ยังไงละดาขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขความเจริญสุขภาพ กายสุขภาพใจแข็งแรง อยู่ดีมีสุขกินดีอยู่ดีคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน episode หน้า จะเป็น topic อะไรละดาขออุบไว้ก่อนชอบเซอร์ไพรส์ แล้วเจอกันค่ะ Goodbye.